คุณผู้ชมครับ เติ้นทัศนพล อินทรภูวศักดิ์นักขับดาวรุ่งชาวไทย สร้างความประทับใจครั้งสำคัญบนเวทีมอเตอร์สปอร์ตระดับโลก ด้วยการเสร็จสิ้นการทดสอบหลังจบฤดูกาลหรือ Post Season Test ของ FIA Formula 2 ณ สนาม Yas Marina Circuit ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ตลอด 3 วันเต็ม การทดสอบครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการสั่งสมประสบการณ์อันล้ำค่า แต่ยังเป็นการเริ่มต้นการทำงานอย่างเป็นทางการกับทีมยักษ์ใหญ่อย่าง ART Grand Prix ซึ่งถือเป็นก้าวแรกที่แข็งแกร่งและมีความหมายอย่างยิ่ง ก่อนที่เขาจะลงแข่งขันเดบิวต์เต็มฤดูกาลในปี 2026 การทดสอบหลังจบฤดูกาลมีความสำคัญมากกว่าแค่การทำความเร็วต่อรอบที่ดีที่สุด แต่มันคือโอกาสทองสำหรับนักขับและทีม ในการปรับตัวเข้าหากัน ทดสอบระบบต่างๆ ของรถ ทำความเข้าใจการทำงานของยาง และเก็บข้อมูลอันมหาศาล เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับความท้าทายในฤดูกาลหน้า ซึ่งเติ้นทัศนพลได้ใช้โอกาสนี้อย่างเต็มศักยภาพ สะท้อนผ่านผลงานที่ยอดเยี่ยมตลอด 3 วัน ในวันสุดท้ายของการทดสอบ ทัศนพลปิดท้ายโปรแกรมด้วยผลงานที่น่าจับตา โดยจบการทดสอบในอันดับที่ 12 โดยเวลาต่อรอบที่ดีที่สุด 1 นาที 37.684 นาที แต่สิ่งที่น่าประทับใจยิ่งกว่า คือปริมาณงานที่เขาทำได้ โดยวิ่งไปทั้งหมดถึง 108 รอบ ซึ่งเป็นหนึ่งในจำนวนรอบที่สูงที่สุดในกลุ่มนักขับหัวแถว ตัวเลขนี้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและความพร้อมของร่างกาย แต่ยังบ่งชี้ถึงความสำเร็จในการเก็บข้อมูลตามแผนที่ทีมวางไว้ การวิ่งจำนวนรอบที่สูงขนาดนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันเปิดโอกาสให้ทีมได้ทดลองการตั้งค่ารถที่หลากหลาย และทำความเข้าใจการตอบสนองของยางในทุกสภาวะ ซึ่งเป็นข้อมูลพื้นฐานที่จะชี้วัดความสำเร็จ เมื่อเข้าสู่สุดสัปดาห์การแข่งขันจริงที่มีเวลาซ้อมจำกัด ภาพรวมการทดสอบสะท้อนถึงศักยภาพที่น่าจับตา โดยเฉพาะผลงานในวันสุดท้ายที่เขาสามารถยืนระยะในกลุ่มบนได้อย่างแข็งแกร่ง ผลงานที่คงเส้นคงวานี้ถือเป็นสัญญาณเชิงบวกอย่างยิ่ง มันแสดงให้เห็นถึงการปรับตัวที่รวดเร็วเข้ากับรถ F2 ที่มีสมรรถนะสูงขึ้น และพิสูจน์ให้เห็นว่าเขามีศักยภาพและความพร้อมที่จะต่อกรกับนักขับระดับโลกในสนามแข่งขันที่ดุเดือด ผลงานที่แข็งแกร่งและสม่ำเสมอนี้ เป็นเครื่องยืนยันถึงการเตรียมตัวที่ยอดเยี่ยม ก่อนจะก้าวเข้าสู่สมรภูมิการแข่งขันที่ทุกเศษเสี้ยววินาทีมีความหมาย บริบทของการทดสอบ FIA Formula 2 นั้นเต็มไปด้วยนักขับฝีมือดีจากทั่วโลก ทั้งนักขับหน้าใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาจาก F3 และนักขับมากประสบการณ์ที่ต้องการพิสูจน์ตัวเอง เพื่อโอกาสในการก้าวสู่ F1 การทำผลงานให้อยู่ในกลุ่มหน้านั้น จึงเป็นโจทย์ที่ท้าทายอย่างยิ่ง และสะท้อนถึงศักยภาพที่แท้จริงของนักขับ ความเข้มข้นของการแข่งขันถูกตอกย้ำด้วยข้อมูลเชิงลึกจากตารางเวลา ที่ปรากฏว่านักขับถึง 19 อันดับแรก มีเวลาห่างกันไม่ถึง 1 วินาที ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการแข่งขันในระดับ F2 นั้นใกล้เคียงกันมากเพียงใด การที่ทัศนพลสามารถรักษาตำแหน่งในกลุ่ม Top 12 ได้อย่างต่อเนื่อง จึงถือเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมและน่ายกย่อง ตัวเลขนี้ชี้ให้เห็นว่า F2 คือสมรภูมิที่ไม่มีที่ว่างสำหรับความผิดพลาด การที่ทัศนพลสามารถทำเวลาเกาะกลุ่มหัวแถวได้ตลอดการทดสอบ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็ว แต่ยังเป็นบทพิสูจน์ถึงวุฒิภาวะ และความนิ่งในสนาม ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของนักขับที่จะประสบความสำเร็จในระดับนี้ ยิ่งไปกว่านั้น เป้าหมายหลักของการทดสอบไม่ได้มีเพียงการทำเวลาที่เร็วที่สุด แต่ยังรวมถึงโปรแกรมสำคัญอื่น ๆ เช่น การจำลองการแข่งขัน หรือ Race Runs เพื่อทดสอบการบริหารจัดการยางในระยะยาว การซ้อมเข้าพิทหรือ Pit Stop Practices และการปรับตัวของนักขับหน้าใหม่ให้เข้ากับขั้นตอนการทำงานของทีม ซึ่งเป็นสิ่งที่ทั้งทัศนพล และ ART Grand Prix ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ท่ามกลางนักขับฝีมือดีมากมาย การยืนระยะในกลุ่ม Top 12 ได้อย่างสม่ำเสมอ บอกอะไรเกี่ยวกับศักยภาพที่แท้จริงของเติ้นทัศนพลบนเวทีระดับโลก ผลงานอันน่าประทับใจตลอด 3 วันนี้จึงเป็นมากกว่าแค่ตัวเลขบนตารางเวลา แต่มันคือการเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบในบทบาทใหม่ของเขากับทีม ART Grand Prix การได้ร่วมงานกับ ART Grand Prix ถือเป็นก้าวที่สำคัญในเส้นทางอาชีพของนักแข่งทุกคน ทีมสัญชาติฝรั่งเศสทีมนี้มีชื่อเสียงและประวัติศาสตร์อันยาวนานในการปลุกปั้นนักขับดาวรุ่งมากมายสู่เวทีระดับสูงสุด การที่ทัศนพลได้ร่วมทีมนี้ จึงเป็นการการันตีถึงสภาพแวดล้อมที่พร้อมสนับสนุนการพัฒนาฝีมืออย่างเต็มที่ และล่าสุดก็ได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่า ทัศนพล อินทรภูวศักดิ์จะก้าวสู่ FIA Formula 2 กับทีม ART Grand Prix ในฤดูกาล 2026 การเซ็นสัญญานี้เกิดขึ้นหลังจากที่ทัศนพลโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งใน FIA Formula 3 ฤดูกาล 2025 โดยจบในอันดับที่ 7 ของตารางคะแนนรวม พร้อมคว้าชัยชนะมาได้ถึง 3 ครั้ง มุมมองจากบุคคลสำคัญของทีมยิ่งตอกย้ำถึงความเชื่อมั่นในศักยภาพของนักขับชาวไทย เซบาสเตียน ฟิลิป เขาได้กล่าวว่า ทัศนพลได้แสดงถึงฤดูกาลที่แข็งแกร่งใน F3 เราตั้งตารอที่จะได้เห็นว่าเขาจะปรับตัวเข้ากับความท้าทายใหม่นี้ได้อย่างไร ทัศนพล อินทรภูวศักดิ์เขาได้กล่าวว่า ผมภูมิใจมากที่จะได้ร่วมงานกับ ART Grand Prix ผมมั่นใจว่านี่คือสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับผมในการก้าวอีกสเต็ปหนึ่ง ดังนั้นการทดสอบที่ Yas Marina Circuit นี้จึงเป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมในการสร้างความสัมพันธ์ และวางรากฐานการทำงานร่วมกับทีมวิศวกรและช่างเทคนิคชุดใหม่ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการเตรียมความพร้อมเพื่อเผชิญหน้ากับความท้าทายตลอดฤดูกาล 2026 ที่กำลังจะมาถึง การทดสอบหลังจบฤดูกาลทั้ง 3 วันที่ Yas Marina Circuit ได้สิ้นสุดลง พร้อมกับภาพอนาคตที่สดใสของเติ้น ทัศนพล อินทรภูวศักดิ์ บนเส้นทางสู่ FIA Formula 2 ผลงานที่ยอดเยี่ยมทั้งในแง่ของความเร็ว ความสม่ำเสมอในการเกาะกลุ่มหัวแถว และการทำงานร่วมกับทีมใหม่อย่าง ART Grand Prix ได้อย่างราบรื่นนั้น ถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนถึงความพร้อมของเขาสำหรับเวทีที่ใหญ่ขึ้น ผลงานครั้งนี้ได้วางรากฐานที่แข็งแกร่ง และสร้างความมั่นใจให้ทั้งตัวนักขับ และทีมก่อนการเปิดฤดูกาลแข่งขันจริงในปี 2026 แฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยคงต้องอดใจรออีกไม่นาน ที่จะได้เห็นธงชาติไทยโบกสะบัดในสนามการแข่งขัน FIA Formula 2 อย่างเต็มภาคภูมิ โดยฤดูกาล 2026 จะเปิดฉากขึ้นที่เมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย